ป๊าด พี่น้อง มีแต่หมากใหญ่ๆ นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ อยู่หงเป้เนี่ยพี่น้อง <laughs> มันเต็มเป้แล้วก็เลยใส่ไอ้หอบเอาเมือจ้ะ สุขสบายดีพี่น้องจ้า วันนี้พาแดดส่องตาเลยพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเก็บหน้าบัวลงหนองพี่น้อง มากับเอื้อยเปิ้ลคือเก่า
จังไดก็หน้าเก่าเหมือนเดิมอะ
ป๊าด นาไผกันหญ้าหลาย นาบ้านปีนี้เนาะเอื้อยเปิ้ลเนาะ
เออ
อยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะพี่น้อง พู้น ผู้น้องหนองอยู่ทางพู้น ลงเก็บหน้าบัวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ฟังเสียงปากแหบแหบจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่สบายเป็นไข้หวัด พาพี่น้องมาลงเก็บหน้าบัว ดอกบัวจ้ะพี่น้อง พี่หอยเพิ่นมาก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้าๆ พุ้น ป๊าด ดอกบัวพี่น้อง หนองใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย สิเหลือฮอดห่อข้าวบ่เปิ้ล หมากบัวนี่
จ้า
ห่อข้าวพี่น้อง คันมีเนาะ เก็บไปอันใส่บาตรนะพี่น้องเนาะ ดอกบัว เก็บไปเฮ็ดบุญพี่น้อง คันเหลือฮอดห่อข้าว เลิกปะ โอ้ พี่น้อง เปิ้นเอาแล้ว นี่จ้ะ
ได้หนึ่งหน้าแล้วจ้า
นี่จ้ะพี่น้องจ๋า หน้าบัว
หน้าบ่ใหญ่นะพี่น้อง หน้าบัวมันเล็กแล้ว บ่คือตอนที่แรกเนาะ
จะคือบ่เอาหน้านั้นฮะ
มาเด้อ เอาแล้วไหม เอาก็ได้
โอ้ หมาเขาลงมานำเปิ้ล พี่น้อง หมาลงมานำ มันลอยน้ำ
ได้แล้วหน้าหนึ่งจ้า นี่นะจ้า หน้าบัว
นี่จ้ะพี่น้อง หน้าบัวจ้า ส่ำนี้ก็เป็นเอาเนาะเปิ้ลเนาะ
เออ
เป็นละวะส่ำนี้ เตะขึ้นไปไหม อุ้ย
ลอยเมื่อยแล้วมัน
นี่พี่น้อง ดอกบัว ดอกบัวงามๆ เลย
เอา
ปุ่นไปแล้ว ไปแล้วอันนี้
โอ้ย รู้ไปเลย
<laughs>
จ้า
แก่แล้วบ่อันเถอะเพิ่น
แก่แล้ว จนแก้มดำแล้วนี่
เสขึ้นไปไหมปุ้ย
เอาย่างเอากูนี่
<laughs> เอาพี่น้องมา <laughs> หมาก็ลงมาลอยน้ำเล่นแบบนี้เอา
อาบน้ำมันฮ้อนเนาะ
เพิ่นน่ะนกเป็ดเนาะเปิ้นเนาะ แค่หน้านี้นะเปิ้น นี่เป็นอยู่บ่
เป็นนี่นะแม่
นี่จ้ะพี่น้อง หน้าบัว น้ำเลิกเลิกนะ เพียงคอไอ้เปิ้นพุ้นนะ ผมซัดวันนี้สิม้วนไว้แล้วบัดนี้พี่น้อง
เร่งน้ำแล้ว คนให้คนสูงพี่น้อง คนสูงสูง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ปุ้ยขึ้นแม่พี่น้องมา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพน้ำเลิก โทรศัพท์ตัวนี้สีบ่อนไว้เด้อบัดนี้ สิไว้ใส่เนาะ
โอ้ยบ่ปุ๋ยเอาขึ้นไม่เถอะมันได้เลย
นี่พี่น้องเห็นบ่โอ้นางงามๆพี่น้อง ทั้งหน้าทั้งดอกเลย นี่พี่น้องเห็นบ่ ดอกบัวจ้า หน้าบัวจ้า
น้ำลงจะง่ายได้มันห้อยสินี่
นี่พี่น้อง หน้างามๆ แยกไปกับไอ้เปิ้ลก่อน
บ่นี่
ฮะ
มาอย่างมาหอยเต็มที่ได้ยะเลย
มาหอยวะ
เออได้มาหอยนะ
ตัวเยอะแล้วเนาะหอยอยู่นี่เนาะ ตัวใหญ่วะไอ้เปิ้ล น้ำเลิกจ้ะพี่น้องโอ้ย โทรศัพท์ตัวนี้สิมีบ่อนไว้เด้อบาดนี้
โอ้ยนี่
นี่พี่น้อง ปุ้ยปุ้ยขึ้นเมือไหมปุ้ยยอมขึ้นมาอีกพี่น้อง ไล่ขึ้นกับบ่ขึ้น ไปใส่กับไปนำนี่พี่น้อง หน้างามๆจ้าพี่น้อง ตาสะออนเด็ดเปาะเด็ดเปาะจ้า ไอ้เปิ้ลเพิ่นเป็นกระเติงว่ายามนี้บัวไอ้เปิ้ล มาได้เป็นกระเติงหวะ ไหลบัวแม่พันได้เป็นหวะ พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่จ้ะพี่น้อง ปอก ฟังเสียงฮักจ้ะพี่น้องสะออนเด้พี่น้องเอ้ย นี่ ฟังจากเสียงฮักจ้ะ บุบุบุพี่น้องเอ้ยบุเป็นบุมานี่นะ นี่
ซักกันเอาไว้จะเลิกเนาะ
โทรศัพท์ก็อยู่ในมือนี่ละ เดี๋ยวบ่มีบ่อนไว้เนาะ
เอา เออเลิก
ดอกบัวกับบ่หลายแล้วเปิ้ลเนาะได้กับหัวแล้วเนาะ
มันอะไรกับตองเขาลงที่แรกนี่ โอ้โห โอ้ตอนลงที่แรกลงมาซ้ำนี่ กลางหูเป้แล้ว
ลงมาที่แรกวันนี้เขาเจ้าเป็นเปาเป็นเปาเนาะเมือเนาะ ปุ้ย พี่น้อง <laughs> ขึ้นเมือแม่ ไล่ขึ้นเมือกับบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เที่ยวเพื่อน เที่ยวแล้วก็ลอยนั่นเนี่ย
โอ้โหพี่น้องมันเสียงหักยังปอกปอกสะออนเด้ นี่จ้ะพี่น้องได้กระซ่องตา นี่คือหน้าบัวเด้อพี่น้องเด้อ สะออนเด้ อยู่หนองธรรมชาติจ้ะพี่น้องหนองรวมบ้านจ้า เห็นบ่พี่น้อง หน้านั้นจะแก่แล้วพี่น้องหน้านี้จะพออ่อนอยู่เนาะ เป็นกินอยู่จ้ะ โอ้พี่น้องสองสามหน้าเลยอย่างนี้
ที่เขาเอาเหือไว้ก็เลยว่าพวกเขามีเหือ
นี่จ้ะ เนาะขี่เหือใครก็น้อยเปิ้ลเนาะ
เออที่เหือจะดีๆครับ
ไปยืมเฮือกับเจ้าไป ไอ้เปิ้ล ไปยืมเฮือกับเจ้าไป ยืมนะพวกกับเจ้ามีเฮือเพิ่นก็ โอ้พี่น้อง แก่นใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกบัวงามงามพี่น้อง โอ้ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่ไอ้เปิ้ล ไอ้ยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ได้เป็นเอา ผู้หน้าเพิ่นแก่ๆพี่น้อง ไปเอาก่อนจ้ะพี่น้อง มันมืดแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ แสงแดดส่องพี่น้องไหม หลายหน้าเรียงกันเลยพี่น้อง นี่ ลอยกะย่ามัน ไล่ขึ้นก็บ่ขึ้นเด้สนะ อยากลอยกะย่าแล้วตามใจ บังคับขึ้นก็บ่ขึ้นเด้ มาพี่น้องเนาะ ไล่ขึ้นก็บ่ขึ้นจ้าพี่น้อง ป้า หน้าใหญ่ๆพี่น้อง นี่ ใหญ่ๆเลย งามๆเลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง นกกระจิกกินพอนก แต่พี่น้อง คนกระจิกกินพอคน โอ้ย หน้าใหญ่ๆพี่น้อง ป๊าด อยู่ข้างหลังสองหน้าเลยจ้ะ นกเป็ดหวา บ่ไอ้เปิ้ล นกไปเลย ถามว่านกไปเลยจิก นกเป็ดบ่ นี่จ้ะพี่น้อง หนองกว้างกว้าง จ้ะพี่น้อง แถวคลอง บัวไหลมันไปเอาได้พี่น้อง เพราะว่ามันลึก เจ้าก็ลอยเอาเออเปิ้ล นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง มันลึกเนาะ หน้าบัวลีลาอยู่แถวคลอง พี่น้องมา หน้าเยอะๆเลย โอ้ย เฮีย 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 ฮะ เป็นเพนเลย มันหน้าเยอะบะ
เออ เด้
นี่ก็เลยบ่เห็นอยู่คนละแจ นี่จ้ะพี่น้อง นั่นนี่ก็ ป๊าด พี่น้อง
นั่นนี่
ก็เลย
อันนี้โน่สิ สามหน้าพุ้น
ก็เลย
นี่เด้ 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 นี่ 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 นี่
ป๊าด นี่ พี่น้อง
นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่
นี่ แกะกินโซด้วยเปิ้ล
โอ้ย แกะกินกะหวานก็พี่น้อง นี่
ได้เอายาวแท้
นี่ เห็นบ่นี่ จึ้งๆนี่
หมาก็จะกินน้ำ
มา กินมาจุบแก้มมันนี่ โอ้ย
นี่แกะกินโซเลยพี่น้อง เดี๋ยวเปิ้ลหน้าหางกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวปะ เดี๋ยวหน้านี่
เอาละไหม เราจะมาทางพี่ นี่พี่น้อง หน้าใหญ่เยอะ
หวานขนาด
เยอะขนาดไอ้เปิ้ลเลย
หวานขนาดเลย
นี่พี่น้อง อันนี้มันแถวหกเพิ่นบ่เห็น มันอยู่บ่อนฮก เพิ่นละบ่เห็นเอื้อยเปิ้นนะพี่น้อง พี่น้อง หน้าบัวเป็นหน้าใหญ่ๆ ได้มาส่งหมาขึ้นบกก่อนพี่น้อง อีตนมัน ไล่ขึ้นก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นไป ขึ้นไป นี่พี่น้อง หน้าบัว <laughs> มีแต่หน้าใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นไหม บาดหมาพี่น้อง ขึ้นไปส่งแล้วก็ลงมาคือเก่า นี่พี่น้อง หน้าใหญ่ๆ เลย หน้าบัวพี่น้อง เห็นบ่ หน้าบัว นี่พี่น้องเห็นบ่ หน้าใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้า หมากบัวของเฮา มันเต็มเป้แล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอาใส่นี่ ก็เลยหอบเมือเอาพี่น้อง เอื้อยเปิ้นยังบ่ได้เมือ ยังลงอยู่กลางหนองพู้นพี่น้อง หนองความกว้าง กว้างให้กว้างมา แต่ฝั่งพุ้นก็มีหนองอีกหนองหนึ่งเด้พี่น้อง ฝั่งคันคูพุ้นไป เอื้อยเปิ้นเพิ่นชวนจอนนี่ว่าลงหนองนี้แล้วไปลงหนองน้อยพุ้นบ่เพิ่นว่า จอนนี่สิเมือก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง สวยแล้ว ส่วนจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่แน่ แล้วก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ